สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ต้อนรับเข้าสู่ลุงเริญป้านึก family วันนี้อยู่บ้านสวนพะเยาครับ วันนี้นำเสนอเมนูครับ ได้ไก่สามสายเลือดมาครับ จากตลาด วันนี้จะทำเมนูไก่หลงดงครับ ครั้งแรกของลุงเริญครับ
แม่นึกจะเป็นคนเป็นลูกมือ
ลูกมือไก่หลงดง
วันนี้
เดี๋ยวลุงเริญจะลงมือวันนี้คอยติดตามครับว่า รสชาติแน่นอนวันนี้เห็นผัก ในสวนเยอะๆก็จะรสจัดจ้านกินกับผักได้ ครับคอยติดตามนะครับ ครับ วัตถุดิบวันนี้นะครับ หอมขาวครับ พริกแห้ง กระเทียม ตะไคร้ซอย พริก ขี้หนูสวนแล้วก็กะปิใบมะกรูดเดี๋ยวเราจะหั่นฝอยลงโขกรวมกันนะครับโขกรวมกันส่วน พริกนี้ก็จะเป็นลูกโดดใบกะเพรานี้ก็จะใส่ตอนหลังครับ ตะไคร้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นลงไปคั่วให้รสชาติจัดจ้านครับ แล้วก็ ไก่ครับ ไก่หนึ่งตัววันนี้ทำหมดเลยครับ รวมเครื่องในด้วยครับ อ่าเดี๋ยวเราลงมือกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็ สับไก่ก่อนเลยก็สับเป็นชิ้น
พอดีคำ
พอดีคำเอาใหญ่ๆหน่อย ไก่นี้จะไม่เหนียวครับสามสายเลือดนี่ไม่เหนียวเหมือนไก่บ้าน นี่ กินได้ทั้ง หัว ไก่หลงดง ไป ครับหั่นไก่เรียบร้อยจะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะ หั่นใบมะกรูดฉีกใบมะกรูดไว้สำหรับ เป็นเครื่องตอนปรุงครับ อ่า อันนี้หั่นแล้วเราจะโขลกรวมกับ ตะไคร้ พริก กะปิ แล้วก็ข่าแก่ข่านี้ต้องแก่นะครับ สำหรับใส่ตอนผัด ข่าแก่เขาจะมีความหอม ตะไคร้ นอกจากโขลกรวมแล้วเราก็จะ นี่เอาลงไปผัดรวม จะได้หอมหอม ครับเดี๋ยวมาโขลกน้ำพริกกันเลย ลุงเริญจะเริ่มที่ ที่มันละเอียดยากๆนะครับข่า แล้วก็ตะไคร้ครับ ครับ ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวค่อยตามด้วยพริกแห้งครับ ได้แล้วก็ใส่พริกต่อครับ พริกนี่ก็จะไม่ละเอียดมากนะครับหยาบๆพอหยาบๆ ต่อไปก็ กระเทียมสดครับ หอมขาวหอมแดง บางคนก็เรียกหอมแดงบางคนเรียกหอมขาวพริกสดครับเพิ่มรสชาติความเผ็ด สุดท้ายครับโขลกพริกหยาบๆได้ที่แล้วก็ ใส่กะปิลงไป ครับได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะลง ผัดเลย วันนี้จะไม่ใช้น้ำมันนะครับ อ่ากระทะเดือดแล้ว ใส่ลงไป สุดซาสุดชา โอ้โห หอมเข้ามาแล้วครับ หอมเครื่องเทศครับมีกลิ่นกะปิเตะจมูกโอ้โห ได้ที่แล้วครับ ใส่ไก่ลงไป ตอนนึกได้กินไหมหิวข้าวหรือยัง
หิวแล้ว หอม
ตอนนึกบอกหิวแล้ว หอม สูตรเด็ดลุงเริญ เหมือนเดิมครับ ใส่น้ำล้างโคกลงไป
โอเค มดนี่ค่ะ
ก่อนที่ไก่จะสุกเต็มที่เราก็ปรุงก่อนนะครับ เพื่อให้ ความนัวมันเข้าไปในเนื้อไก่ อ่า ชูรส อืม ไก่หลงดงสูตรลุงเริญขาดไม่ได้ครับ น้ำปลาร้าครับ หนึ่งช้อน อืม คนเสร็จแล้วก็ ตุ๋นจนสุกค่อยชิมครับ ตุ๋นไปประมาณสิบห้านาทีแล้วครับ
ไข่ที่
น่าจะได้ที่แล้วตามด้วยลูกโดดลงไป จัดจ้านครับ ข่าแก่ อ่าใบมะกรูดฉีก อ่า ตะไคร้ โอ้หลงดงหลงดง อ่าใบมะกรูดฉีกครับ เพิ่มความหอม อืมโอเคเราก็จะตุ๋น ได้ที่แล้วนะครับเนี่ย น้ำล้างครกยังมีอยู่เติมอีกได้แล้วแต่นะครับใครชอบขลุกขลิกหรือแบบแห้งๆก็ตามใจคน คนกินครับ ท้ายสุดครับ ใบกะเพราแบบจุกๆนี่ รสชาติจัดจ้านครับ
สมุนไพรทั้งนั้น
สมุนไพรทั้งนั้นเลย เสร็จแล้วก็ปิดแก๊ส ปิดแก๊สได้เลยแล้วก็คน ใบกะเพรานี่ ใส่ทีหลังก็ โอเคแล้วครับ อ่าใบกะเพรายุบแล้ว อ่ายุบแล้วครับใบกะเพราโดนความร้อนเราปิดแก๊สแล้วนะครับ เนื้อไก่ก็สุกแล้ว ใจฝีมือนะ คิดว่าทีเดียวจบ แน่นอนครับ ทีเดียวจบไม่ต้องปรุงอะไรรสชาติใช้ได้แล้วครับ ข้าวเหนียวร้อนๆข้าวหุงก็ได้ครับเดี๋ยวตั้งโต๊ะกินข้าวกันเลยครับ เสร็จแล้วครับมากินข้าวด้วยกัน ไก่หลงดง ท่ามกลางสวนผัก ผักเยอะๆครับผักจากสวนครัว น้ำขลุกขลิก อ่าตั้งโต๊ะเลยครับ เจ็บปลายมา ครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเป็นทางการอีกทีครับมา กินข้าวด้วยกันครับ ไก่หลงดงป้านึกข้าวเจ้าเหรอ
วันนี้ป้านึกข้าวเจ้า
ลุงเริญขอเป็น
ท้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับมา กินข้าวร่วมกันครับ รสชาติมันกลมกล่อมนะ ได้กลิ่นหอมกะปิ กับน้ำปลาแดกป้านึก อืม สุดยอดครับ แซ่บบ่
ลำ
กินกับผักเยอะๆครับ ผักป้านึก เราทำรสจัดกินกับผัก สดๆ
ป้านึกจะใจมือแท้ละ
อันนี้ก็เป็นต้มปลา
ต้มปลาบึก
ต้มปลาบึกเหรอ อืม แซ่บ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 หลายอย่างขออนุญาตใส่มือเลยนะครับ กินข้าวเหนียว
พอตั้งหลังนี่ค่ะ
อืม นัวนัวนัว
อืม ล้ำขนาด โอ้โห
อะไร
คนสับเลยเนี่ย
ตักไปแท้เลย อืม ไม่ได้ชมตัวเองนะครับอร่อยจริงๆมาบ้านสวนได้กินข้าวผักเยอะๆยอดมะระครับ ยอดผักไทร
ผักอะไรนะ
ผักไทร มะระขี้นก
อืม
จานเรียกผักไทร
อืมแม่น
โอ้ หัวปลีก็มี
ไก่นี่นะไก่สามสายเลือดนี่นะเอามาคลุกคลุกเข้า
ไม่เหนียวเท่าไหร่
สมุนไพรแล้วก็ย่างล้ำ
อืม อ้าว คลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนไปกินข้าวต่อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับว่าวเล่าวว่าวอีสานว่าวไทยว่าวเหนือผสมกันครับ
เอฟเอฟซีมาตอนนี้ก็ตันอยู่นะเจ้า
ครับอ่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเด้อ สวัสดีคร
สวัสัดีเจ้า
บ ถ้าเผ็ดยิ่งเผ็ดยิ่งแตก